เน้นทำธุรกิจก็เหมาะมากๆเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ SUZUKI CARRY หนึ่งจุดหก นะคะ เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบสาม นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้ได้รถสภาพสวยพร้อมใช้งานในราคาที่สุดแสนจะคุ้มค่าเลยจริงๆนะคะสำหรับวันนี้นำมาฝากกันเลยกับรุ่นนี้วันนี้นะคะ นี่เลยสภาพภายในนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ถ้าเน้นหารถใช้งานน่ะน้องอ้อนแนะนำนะ เพราะว่าเขาเป็นกระบะที่ อยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้นะคะ ลูกค้าขานะคะ สนใจนะคะ โทรหาได้เลยหรือแอดไลน์หาน้องอ้อนที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องอ้อนนะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ วันนี้มีรถกระบะมาฝากค่ะลูกค้าขาเป็นรถกระบะขนเงินขนทองนะคะ เน้นทำธุรกิจก็เหมาะมากๆเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ SUZUKI CARRY หนึ่งจุดหก นะคะ เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบสาม นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้ได้รถสภาพสวยพร้อมใช้งานในราคาที่สุดแสนจะคุ้มค่าเลยจริงๆนะคะสำหรับวันนี้นำมาฝากกันเลยกับรุ่นนี้วันนี้นะคะ ราคาโปรโมชั่นคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยววันนี้น้องอ้อนพาไปดูภายในแล้วก็รอบคันเลยค่ะลูกค้านะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นโมเดลปี สองพันสิบสาม นะ สิบสาม แท้ๆเลยนะคะ เป็นรถที่บริษัทนะคะมาก่อนนะคันนี้นะคะ เอาไว้ใช้งานนะคะ ส่วนตัวนี้เองเนี่ยบอกได้เลยว่า เครื่องยนต์ เครื่องเกียร์สมบูรณ์พร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพาดูด้านในด้วยดีกว่านะคะสำหรับคันนี้นะ น้องอ้อนว่าเขาเอาไปทำฟู้ดทรัคก็เหมาะ หรือว่าเอาไปขนของเองก็เหมาะเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้เบาะภายในนะคะ จะได้เป็นเบาะหนังมาให้แล้วเรียบร้อยนะ เป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด และที่สำคัญเน้นความประหยัดด้วย เป็นเครื่องเบนซินนะคะสำหรับคันนี้นะ นี่เลยสภาพภายในนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ถ้าเน้นหารถใช้งานน่ะ น้องอ้อนแนะนำนะ เพราะว่าเขาเป็นกระบะที่ขนของได้เยอะ แล้วก็ช่วงล่างแข็งแกร่งนะคะ ทนทานมากๆเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ เพราะว่าออกแบบมาเพื่อที่จะเป็นรถกระบะรถขนของเลยจริงๆนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ ในส่วนของตัวกระบะข้างของเขาดีกว่า liner นี่ใหม่กริปเลยนะลูกค้า เพราะว่าเราเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะ เปิดได้นะคะ ทั้งสามด้านเลย นี่ นะคะสำหรับด้านข้างของเขาเองนะ จะเหมาะมากๆนะคะสำหรับการนำไปทำรถค้าขายเองนะคะ หรือว่าที่จะเป็นรถบรรทุกรถขนของที่น้องอ้อนบอกไปแหละว่า รุ่นนี้คันนี้ก็เหมาะแน่นอน เพราะว่าแข็งแรงทนทานนะคะสำหรับคันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ลิตรด้วยประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจหาอยู่รุ่นนี้ไม่ควรพลาดเลยจริงๆ เดี๋ยวพาไปดูรอบคันนะตากล้องเดี๋ยวซูมให้ดูหน่อยว่า liner เราสวยมากนะคะ นี่เลยนะคะ กระบะไลเนอร์สวยๆนะคะ แล้วก็ได้สีขาวนะตัวนี้ เป็นรถสีขาวแครี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นลูกค้าที่ขับดีนะคะ เครื่องทนนะคะสำหรับรุ่นนี้คันนี้ก็บอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ที่จะใช้งานนะคะไปเป็นรถนะคะทำมาหากินนะขนของนะคะ หรือว่าจะทำธุรกิจ food truck เองต่างๆนะคะ ในอุบลราชธานีเนี่ยขับเยอะนะพ่อค้าแม่ขายนะคะ หารุ่นนี้กันเยอะมาก เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เข้ามาแล้วมาเป็นมือสองที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์แล้วก็ไม่ควรพลาดจริงๆนะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของล้อเองนะคะ นี่สเปคเดิมโรงงานเลยนะลูกค้านะคะ เดิมๆมาให้นะคะสำหรับล้อของเขานะ สวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูด้านในแล้วก็ห้องเครื่องต่างๆ พร้อมกันเลยนะคะ นี่เดี๋ยว คันนี้นะคะสำหรับรุ่นนี้วันนี้นะคะ โปรโมชั่นเลยที่บอกไปว่า หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวมาดูซูมให้ดูคอนโซลด้านในดีกว่านะคะ สำหรับรุ่นนี้เองลูกค้าขานะคะสำหรับตัวนี้นะคอนโซลด้านในสวยๆกริบๆมาให้นะคะ คันนี้วันนี้จัดโปรโมชั่นให้เลยนะคะ ราคานี้เลยนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทกับเลขไมล์วิ่งมา ห้าแสนห้าหมื่นสามพันห้าร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตรนะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวพาไปดูห้องด้านหน้า ห้องเครื่องด้านหน้าดีกว่า ระบบแอร์นะเย็นปกตินะลูกค้าขาระบบเกียร์ช่วงล่างใช้งานปกติเลยไม่มีปัญหานะคะสำหรับตัวนี้นะ แข็งแรงทนทานแน่นอนนะคะ นี่เลย นี่ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ หนึ่งจุดหก ลิตรนั่นเองนะคะ มาด้วยพละกำลังนะคะ เก้าสิบสอง แรงม้าเลยนะถือว่าแรงม้าเยอะนะคะสำหรับตัวนี้
Okay. Okay.
เน้นขนของค้าขายอ่ะดีเลยทำเลดีด้วยนะคะ หรือว่าจะไปทำฟู้ดทรัคเองนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นของรถกระบะที่เน้นใช้งานแล้วก็ความคุ้มค่าจริงๆนะคะ ราคาถูกนะคะ ประหยัดจากรถใหม่ป้ายแดงไป สองแสนสี่หมื่น นะ รุ่นนี้ถ้าเป็นรถใหม่ขายกันประมาณ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะ แต่วันนี้จัดโปรโมชั่นให้นะ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สนใจติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง ห้า สาม แปด เจ็ด นะคะ ออนแอนมงคลคาร์เซ็นเตอร์ โทรหาน้องอ้อนเลย หรือว่าอยากจะมาชมคันจริงดูก่อนก็ได้นะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้นะคะ ลูกค้าขานะคะ สนใจนะคะ โทรหาได้เลยหรือ add ไลน์หาน้องอ้อนที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ทางเรามีบริการที่พักให้นะคะสำหรับลูกค้ามงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ถ้าเกิดมาจากต่างจังหวัดไม่ต้องห่วงเลยนะคะ หรือว่าไปรับที่บขสหรือสนามบินก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ บริการทุกระดับประทับใจอยู่แล้วนะคะสำหรับใครสนใจคันนี้นะคะ SUZUKI CARRY นะคะ หนึ่งจุดหก เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบสาม สีขาวสวยๆ คันนี้นะคะ ช่วงล่างความ ทนทานเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะคะ เครื่องยนต์เครื่องเกียร์สมบูรณ์พร้อมใช้งานแอร์เย็นฉ่ำๆและที่สำคัญราคาสุดคุ้มค่านะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้รับโปรโมชั่นสุดพิเศษโทรหาน้องออนได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องนะคะ ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกๆช่องทางด้วย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ